อุ้ยอุ้ยมันไม่ได้มีสองตัว มีเยอะเลยนี่ มีเยอะเลยโอ้ทุกคนครับ มีเต็มไปหมดเลย เออ มันอยู่ในมีสี่ห้าตัวเลยทุกคนโขดหินก็มีเนี่ย เห็นหัวไหมนี่โอ้คือในในวัดเขาบอกห้ามดื่มสุราอะไรในวัดใช่ไหมครับ ไม่ดื่มครับ
ผมนั่งทำอุปกรณ์ไม่ได้นอนเลยครับจ่า
โอเคครับก็กราบสวัสดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยหัวใจรถแห่ทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็คุณอยู่ในช่องดาหวันX1 เหมือนเดิมมันเคยเหมือนที่บอกเหมือนอยู่ทุกๆวันนั่นแหละครับ คือวันนี้นะครับพี่นะครับก็แบบเริ่มรู้สึกว่าตัวเองเริ่มทำบาปมาเยอะแล้วก็เลยแบบจะมาทำบุญทำบุญบ้างอะครับเข้าวัดแบบให้อาหารปงให้อาหารปลาอย่างเงี้ยเนาะเออนี่เราอยู่ที่ คือตอนนี้เราอยู่วัดวัดท่าสองคอนคือมันจะมีเอกลักษณ์นะครับ ซึ่งเป็นปลาข้อใหญ่ครับ <laughs> ปลาช่อนนะครับปลาช่อนยักษ์นะครับผมเออเดี๋ยววันนี้เราจะไปให้อาหารปลากันเลยดีกว่านะโอเคเดี๋ยวทุกคนดูนี่ผมเห็นมานานแล้วตรงเนี้ยเห็นไหมนกทำไมนกมันหนาวเหรอนกมันเปียกน้ำนะครับมันกำลังทำให้ตัวเองแบบแห้งเออแล้วเราไปกันเลยดีกว่าให้อาหารปลาดีกว่าเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาไปกันเลยครับ ปวดฉี่ไม่ไหวแล้ว โอเคครับคือตอนนี้นะครับก่อนที่ <laughs> คือก่อนที่เราจะไปทำทำบุญนะครับก็ขอไปเข้าห้องน้ำก่อนแล้วกันแบบไม่ไหวแล้วทุกคนปวดฉี่มากคนมันแจ่มใสอะครับผมคนมันมันทำบุญนะก็หน้าตายิ้มแย้มมันไม่ไปสูบซามันหรือเปล่าเมื่อกี้ <laughs> คือในในวัดเขาบอกห้ามดื่มสุราอะไรในวัดใช่ไหมครับไม่ดื่มครับ
ผมนั่งทำอุปกรณ์ไม่ได้นอนเลยครับจ่า
ไปเข้าห้องน้ำ โอเคครับทุกคนเมื่อกี้ผมได้เข้าห้องน้ำมาแล้วนะครับก็อยากจะบอกไว้ก่อนนะครับว่าไอ้ที่เล่นไปเมื่อกี้มันเป็นแค่การแสดงนะครับทุกคนอย่าไปคิดมากกันนะครับโอเคเราไปกันต่อเลยดีกว่า
ร้อนตัวนะเราอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยบ้าหรือเปล่า ไม่ใช่โอเคครับเราไปไหว้พระก่อนที่เราจะไปทำบุญกันนะครับผมก็ไปไหว้พงไหว้พระอะไรก่อนเนาะแล้วก็ค่อยไปให้อาหารปลาไปปล่อยปลาอะไรแบบนี้คือวันนี้ผมมาตั้งใจจะปล่อยปลาไหลนะครับซึ่งนะครับได้แบบทำอะไรแบบราบรื่นแบบลื่นไหลเหมือนปลาไหลอะครับผมโอเคเราไปไหว้พระกันก่อนเลยดีกว่าไป โอเคครับคือตอนนี้นะครับพี่นะครับก็รอเดี๋ยวรอเขาไหว้พระอะไรเสร็จก่อนเดี๋ยวเราเข้าไปทีหลังนะครับผมเดี๋ยวแบบคนเยอะไปอะไรแบบเนี้ยมันค่อนข้างจะแคบนะครับทุกคนเดี๋ยวรอแป๊บนึงโอเคทุกคนครับคือหลังจากที่นั่งรอมาสักพักก็ไปซื้อดอกไม้มานะครับเพื่อเอามาไหว้พระครับพูดทำไม <laughs> ก็เดี๋ยวรอแป๊บนึงแล้วกันคือคือรอคนไปก่อนแป๊บนึง
ฝนตกค่ะ
โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็ไหว้พระเสร็จแล้วละครับ ทุกคนเราได้ปลาไหลมาสองตัวนะครับ เราจะมาปล่อยปลาไหลแบบเหมือนงูเลยอ่ะแต่เราก็จะไปปล่อยกันนะครับผมน่ากลัวว่ะปลาไหล <laughs> แล้วเราก็ให้อาหารปลาด้วยครับ อันนี้เป็นเขาเรียกว่าอะไรหัวอาหารหรือว่าเหยื่อปลานั่นเองนะครับ โอเคเราไปให้ตรงนู้นไปไปกันเลย ดูทุกคนแบบนกเยอะมาก นกก็มากินอาหารปลาเหมือนกัน โอเคครับ เรามาปล่อยปลาไหลกันเลยดีกว่า เพื่อให้ชีวิตราบรื่นขึ้นกว่านี้นะครับ โอเค โอเคครับ คือตอนนี้นะครับ ก็ได้สวดมนต์อะไรเรียบร้อยแล้วก็เราก็พร้อมที่จะปล่อยแล้วนะครับ ไปกันเลยดีกว่าทุกคน ไป ไปไอ้หนุ่มสองตัวไปได้ละเป็นมีชีวิตของตัวเองที่ดี ดีกว่าไปอยู่ในกะละมังเขา <laughs> ก็แบบเขาเรียกว่าไงการไถ่ชีวิตไถ่ทุกข์ให้เขานะครับผม ก็ให้เขาไปได้มีชีวิตอะไรดีๆมากขึ้น โอเค เราให้อาหารปลา ตอนนี้ก็ได้อาหารมาแล้ว ก็จะหวานๆไป แต่ดูเหมือนจะไม่มีปลาเลยแต่มันไหลไปเรื่อยๆ
ใช่
ดูครับทุกคนน้ำไหลไปนู่น แต่น้ำไหลเชี่ยวมากเลยครับ อันตรายเลยเนี่ย ตรงนี้ก็น้ำมันไหลไปทางนู้น โอ้ นี่ นี่มาแล้วหนึ่งตัว
หนึ่งตัว
<laughs> ให้ไปทางตั้งเยอะน่าจะไหลไปรวมกันทางนู้นนะทุกคน
น้ำมันไม่นิ่ง
อืม น้ำไม่นิ่งเลย น้ำไหลตลอดนะครับ เหมือนโกยไปเฉยๆไม่มี ไม่มีปลานู่นนู่นปลาอยู่นู่น ตรงนี้ก็มีนะ ปลาตรงนี้ก็มีเต็มเลยนู่นนะ โอเคครับทุกคนก็ตอนนี้นะครับ ก็ไปเอามาเพิ่มอ่ะ แบบตรงนี้ปลาเยอะมากมีกบด้วย โอเคครับทุกคนเดี๋ยวผมพาไปดูกบนะครับผม กบตัวใหญ่มากสองตัว เห็นไหม เห็นไหม นี่ซูมให้ดูโอ้นี่มันรูปปั้นหรือกบจริงๆครับเนี่ย
จริง
เฮ้ย เฮ้ย มันตัวใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอวะ เห็นไหมเนี่ย มันรูปปั้นเลยนะ
กบจริง
เหรอ กินอาหารปลานะ กบ
เหรอ
กบพวกนี้นะ อุ้ยอุ้ย มันไม่ได้มีสองตัว มีเยอะเลยนี่ มีเยอะเลย โอ้ทุกคนครับ มีเต็มไปหมดเลย
ปวดหินด้วย
เออ มันอยู่ในโขดของโขดหินนี่ตรงตรงนี้ก็มี
ไม่ใช่
มีสี่ห้าตัวเลยทุกคน โขดหินก็มีเนี่ย เห็นหัวไหมนี่ โอ้ น่ากลัวว่ะ ไปดีกว่า ถอยถอยถอย มันอยู่ในโขดซอกหินอย่างนี้ด้วยนี่ ให้อาหารปลาดีกว่าทุกคน ไม่ได้มีแค่ปลานะครับ อยู่นี่มีกบด้วยนะครับ อุ้ย ตรงนี้ ทุกคนครับตรงนี้ก็มีครับโหเห็นแต่หัว <laughs> น่ากลัวจังเลย
อุ้ย
เฮ้ยมันกินมันกินหวานไปเยอะๆเฮ้ยเฮ้ยทุกคนมันกินไหมมันกินอยู่อะ
อุ้ยกินกินกิน
มันกินอยู่นะครับถ้ากบสีสีดำ <laughs> น่ากลัวแต่กบสีไอ้นี่มันไม่มันน่ารักอยู่
โอ้ โดนหน้าผากน้องโดนหน้าผาก
เฮ้ย โดนหัวด้วยทุกคนไหนมีอีกเหรอเฮ้ยมีเยอะเลย โอเคครับทุกคนเมื่อกี้เราให้อาหารกบไปแล้วเดี๋ยวเรามาให้อาหารปลาบ้าง
เฮ้ยมันกิน
เพราะว่ากบมันมันมันกินไม่เยอะอะทุกคนน่ากลัวนะแอบน่ากลัวนะดูดิเออแอบน่ากลัวนะทุกคนคือตอนนี้ผมสงสัยว่าไอ้ปลามันกินกบไหมหรือว่ากบมันกินปลา
เหมือนกบจะกินปลาเล็กหรือเปล่า
หรอกบกินปลาเล็กอะแต่เราให้อาหารปลาไปให้อาหารกบไปแล้วนะมันก็กินนะ
อืม ถ้าหานก
นกไม่น่าจะกินเดี๋ยวเราจะโยนให้ปลาดุกผมจะโยนให้ปลาดุกนะครับดูกันว่ามีเยอะไหมตรงนี้ ตรงนี้มีเยอะตรงริมน้ำมีเยอะแต่กลางๆน้ำน้ำน่าจะพัดปลาไป
น้ำมันเชี่ยวใช่ไหม
ใช่น้ำเชี่ยวมากเลยทุกคน
น่ะเห็นไหมนกกิน
มันกินอ่ะ โยจะหว่านให้นกเฮ้ยมันกินอยู่นะครับทุกคนนกมันกินอยู่โอเคเราจะหว่านให้หมดเลยนะครับเพราะว่าเรารู้สึกว่ามันเริ่มจะมืดแล้วอ่ะเดี๋ยวหว่านให้หมดเลยนะ
เออ เออเนาะ
นี่หว่านไปไกลๆเลยให้กบด้วย ก็สรุปเลยนะครับว่าภารกิจวันนี้ก็เป็นไปด้วยดีนะการที่ดาหวัน X1 นะครับเป็นคนดีนะครับ เหมือนแบบชั่วมาทั้งชีวิตเนาะแต่ว่าไม่ใช่นะครับก็เป็นคนดีแบบนี้มาตลอดนะนานๆทีได้เข้าวงเข้าวัดอะไรแบบนี้ก็ไม่ค่อยได้เข้าเท่าไหร่นะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีนะครับที่ได้มาทำบุญรู้สึกดีครับโอเค
ทำบุญบ้าง
เดี๋ยวเราจะได้ไปกันแล้วนะทุกคนโอเคปะ โอเคนะครับทุกคนวันนี้นะครับก็ได้ทำบุญเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวก็ได้ถึงเวลากลับแล้วเพราะว่ามันค่อนข้างจะมืดแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวเอาง่ายๆเลยนะครับคลิปนี้ก็น่าจะมีเท่านี้นะครับมีแค่แบบทำบงทำบุญอะไรแบบนี้นะครับไม่ได้มีอะไรมากมายนะทุกคนรู้สึกจิตใจสงบขึ้นนิดนึงนะครับผมหลังจากที่แบบเออรู้สึกแย่มาทั้งวันก็เลยว่ามาทำบุญดีกว่าอะไรแบบนี้โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยนะเพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับเรามาดูกันว่าคลิปต่อไปผมจะทำอะไรก็อย่าลืมรอติดตามกันด้วยเด้อโอเคสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนโอเคครับสวัสดีครับ <laughs>